โอเคครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ โอเควันนี้ก็จะมาเทรดสดๆให้ดูนะครับ แต่ต้องบอกไปก่อนครับว่าตอนนี้คือเอามาพากย์เสียงเอง เพราะตอนที่อัดลืมเปิดไมค์ ลืมเปิดไมค์จริงๆ ไอ้เหี้ยผมอุตส่าห์แม่งพูดตั้งนาน พูดนานจริง แต่ตอนนี้ขอ buy บี ที ซี ไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมเอาทุนมาที่ ห้าสิบห้าเหรียญจุดห้าสิบห้าเซนต์นะครับ ก็ขอ buy บี ที ซี ไปก่อนเดี๋ยว ผมจะบอกเหตุผลนะครับว่าผมเข้าเพราะอะไร แต่ตอนนั้นนะคือผมในคลิปอะคือผมกำลังจะบอกแล้วนะ เพราะเอาง่ายคือในคลิปอะผมอธิบายไปแล้ว แต่ผมไม่ได้เปิดไมค์แต่เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวจะอธิบายพากย์ให้ก็แล้วกัน ไม่เป็นไร แต่อาจจะย่อๆมานิดนึง เพราะตอนที่อธิบายในกดสดๆตอนนั้นคือค่อนข้างที่จะพูดไม่รู้เรื่องเหมือนกัน แต่โอเค เรามาดูเหตุผลตอนนี้อยู่ที่ เอช วัน เอช วัน เห็นไหมครับว่าเป็นแท่งสามแท่งใหญ่ๆที่เป็นแท่งพุ่งแรงๆพุ่งพุ่งแรงพุ่งไกลหรืออ่าถ้าเกิดดูการณตอนนี้ก็คือแท่งขาว แท่งขาวหรือแท่งขึ้นอ่ะ มันมีสามแท่ง อ่า โซนที่ผมเข้าก็คือโซน order block เห็นเอ่อโดจิเล็กๆนั่นไหมครับ นั่นแหละคือที่ผมตีโซนไว้ ผมคิดว่าน่าจะมาถึงโซนแล้วก็อาจจะดึงเล็กน้อย หรืออาจจะอาจจะไม่ขึ้นไปเอ่อ break high เลย แต่อาจจะมีย่อมีเด้งให้แหละ อ่า อะไรประมาณนี้ผมมองว่าประมาณนี้ ผมก็บวกมาแล้ว ตอนนี้ก็บวกมาแล้ว เอาง่าย อ่ะเดี๋ยวสรุปเลยแล้วกันว่า อ่า มันคือแท่ง อ่า จุดเริ่มต้นของแท่งพุ่งแรงพุ่งไกล สามแท่ง อ่า ประมาณนั้น โอเค ตอนนี้ผมก็เริ่มบวกมาละ นี่ อันนี้คือตอนนั้นคือผมพูดนะว่าสาเหตุที่ผมเข้านัดอยู่นี้นะ เพราะจริงๆก็น่าจะเข้าตั้งแต่ถึงโซนแล้ว แต่ผมก็รอดูว่ามันจะเอาชนะโซนได้หรือเปล่า สุดท้ายผมก็เห็นว่ามันมีการดึงในโซนค่อนข้างที่จะแรงหรือในโซนวิ่งแรงอะไรประมาณนี้ ผมก็เลยหาจังหวะเข้าอีกทีหนึ่งณจุดนี้เลย ก็ได้บายมาละ ตอนนี้คือผมถ้าเกิดจากในคลิปก็คือผมพูดว่าผมปวดขี้นะครับ อันนี้เรื่องจริง <laughs> แล้วผมก็ไปเอ่ออันนี้อันนี้คือผมจะคืออย่างที่ผมบอกว่าในคลิปอะผมอาจจะพูดไม่รู้เรื่องผมเลยจะมาอธิบายอีกรอบหนึ่งคือย่อ H เอช วัน มาให้ดูอีกทีหนึ่งว่าสาเหตุที่เข้าคืออะไรคือผมพูดไม่รู้เรื่องนั่นแหละ <laughs> ผมคิดไปคิดมาเอ้ยผมน่าจะอธิบายไม่รู้เรื่องก็เลยเดี๋ยวพูดอีกทีบอกอีกที ก็สรุปคือมันคือจุดเริ่มต้นของสามแท่งพุ่งแรงพุ่งไกลอ่ะจบแค่นั้นเลย เอาง่ายคือโซน order block นั่นแหละ โอเคแล้วตอนนี้ผมก็น่าจะพูดบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมรันคลิปไว้นะเดี๋ยวผมรันคลิปไว้เดี๋ยวผมจะไปเข้าห้องน้ำก่อนผมปวดขี้ อันนี้เรื่องจริง แต่ผมไม่ได้เปิดไมค์อย่างที่บอกไป โคตรจบจัดเลย โอเคต่อผมน่าจะ รันไปไปเข้าห้องน้ำนั่นแหละ อ่ะ นี่ตอนนี้ตอนนี้ผมที่เห็น เมื่อกี้แท่งเห็นแท่งสีแดงไหมครับ คือผมได้พูดในคลิปว่าเออ ผมจะเก็บ ที พี ตรงนั้นละกัน ไม่รู้ว่าจะกำไรเท่าไหร่แต่ต้องการเก็บ ที พี นะตรงนั้น ผมก็ได้ไปเข้าห้องน้ำนะครับ เห็นไหมว่ากราฟเริ่มวิ่งค้างๆแล้ว ผมไม่ได้พูดละตอนนี้ ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวผมก็ขอตัดไปตอนที่ ผมเพิ่มไม้แล้วกัน เพราะผมเพิ่มอีกจังหวะหนึ่งขอตัดไปเลยแล้วกัน เพราะในคลิปอย่างที่บอกผมไม่ได้เปิดไมค์ก็ไม่อยากเสียเวลาก็ ก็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  ตัดไปเลยแล้วกัน โอเค ผมตัดมาถึงจังหวะที่ผม จะเพิ่มไม้แล้วนะครับ อ่า สาเหตุที่ผมเพิ่มคืออย่างที่เห็นว่าแท่งเมื่อกี้เห็นไหมแท่งก่อนหน้าที่ผมเข้าไป เป็นแท่งขาวที่ขึ้นมาแท่งใหญ่ๆ มันมีการเอาชนะ แท่งเอ่อแท่งดำที่ลงไป ก็เอาง่ายคือมันเป็นแท่งกลืนกินนั่นแหละครับ หรือเอาชนะฝั่งเซลได้แล้ว ผมก็เลยมองว่าเรามันเคลียร์ไส้นี่ มันก็เคลียร์ไส้ลงมา ผมก็ได้หาจังหวะเพิ่มหรือผมเพิ่มตรงนี้แหละ ตอนนั้นคือผมเข้าห้องน้ำอยู่ผม ตอนนั้นก็ไม่ได้น่าไม่น่าไม่น่าจะ เอ้ย ตอนนั้นก็พูดอยู่ ตอนนั้น <laughs> พูดอยู่คือผมรันคลิปไว้นะ คือรันคลิปคืออัดไว้นั่นแหละ แต่ก็ คิดตอนนั้นก็คือคิดว่าน่าจะเปิดใหม่อ่ะ ตอนนี้ผมก็ได้กดเพิ่มไม้ไปแล้วนะครับ จากที่ผมสอนคลิปแรกไปใน YouTube อ่ะ มีการเคลียร์ไส้นะครับ มันเอาชนะ หรือเป็นแท่งกลืนกินแล้วมีการเคลียร์ไส้ลงมา ผมก็ได้มีการเพิ่มไม้ขึ้นไป อาจจะไม่เยอะ แต่ก็ได้กดไปค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันแหละ <laughs> สรุปเยอะหรือไม่เยอะ เย้ผมก็ได้เพิ่มไปตอนนี้ <laughs> ผมขำว่าแม่งไม่ได้เปิดไมค์ แล้วพูดซะเยอะด้วยนะ แล้วตอนที่ผมเข้าห้องน้ำผมก็พูดนิดนึงนะว่าตอนนี้แหละ ตอนตอนที่ผมพูดนี่คือตอนที่ผมเพิ่มมานี่แหละ ผมพูดว่าเดี๋ยวผมเพิ่มไม้เนาะอะไรแบบนี้ผมจะเพิ่มมานะจุดนี้นะ ท้ายแม่งไม่ได้เปิดไมค์แต่ผมตดในคลิปด้วยนะ ผมก็ได้ว่าจะเอาจังหวะนั้นเป็นจังหวะฮาด้วยนะ แต่สุดท้ายไม่ได้เปิดไมค์ เฮ้ยไม่เป็นไร โอเค ผมก็ได้เพิ่มไม้แล้วก็ กราฟก็ได้มีการวิ่งขึ้นไป ก็เดี๋ยว โอเค ก็ต่อไปนี้ก็น่าจะเป็นอ่ารันคลิปเหมือนเดิม ก็ปล่อยคลิปวิ่งไปหรือปล่อยกราฟวิ่งไปนั่นแหละ ก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่ เอ่อขึ้นไปหรือจะปิดออเดอร์เลยแล้วกัน โอเค โอเค ตอนนี้ก็กราฟก็ได้ขึ้นมาพอสมควรละ ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ตัวว่า ไม่ได้เปิดไมค์เหมือนกัน <laughs> ขนาดเปิดใหม่นะตอนนี้ก็บวกที่หนึ่งพันครับ จากทุนเราเอามาที่ห้าสิบห้าเหรียญจุด ห้าสิบห้าเซนต์นะครับ ก็ผมก็ได้ปิดออเดอร์ไปเลยแล้วกัน จากที่ผม เอ่อมองไว้ว่าจะปิดออเดอร์ที่เส้นสีแดงนะครับ แต่ก็ มันก็ บวกมาค่อนข้างที่เยอะผมก็เลยปิดไปก่อน แต่ณตอนที่ผมพากตอนนี้ก็ ถึงเส้นแดงไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ขายหมูไป แต่ไม่เป็นไรกำไรเรา เยอะ อ่า ตอนนี้ผมก็ได้มีการ <laughs> บวกให้ดูเลยแล้วกัน เออ คูณให้ดูว่าผมกำไรเท่าไหร่ เป๊กๆอ่าทุนผมเอามาที่ห้าสิบห้าอ่ะก็เลยตีไปที่หกสิบเลยแล้วกัน หกสิบตอนนั้นไม่รู้ว่าตอนนี้เอ่อค่าเงินมันเท่าไหร่ก็เลยคูณไปที่สามสี่ดูนะครับ อาจจะสามห้าแล้วหรือเปล่า ทุนที่ผมเอามาก็แปลเป็นเงินไทยที่ สองพัน นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะมากอยู่พอสมควรแล้วกัน <laughs> ก็เดี๋ยว ไปดูว่ากำไรผมได้เท่าไหร่ก็ลองคูณดู เริ่มคลิปต่อโอเค คลิปอาจจะ ผมกำไร หนึ่งพัน คูณสามสี่ก็เป็น สี่หมื่นสี่พัน ครับ ก็ ค่อนข้างที่จะพอสมควร ไม่รู้ว่าถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ผมบวกที่เท่าไหร่ก็ ไม่รู้คิดเอากันแล้วกันเอง <laughs> คิดเอาแล้วกันแล้วกันเอง โอเค เดี๋ยวผมไปถอนให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปถอนให้ดูว่า มันผมได้จริงไหมอะไรแบบนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผม อัดหน้าจอในโบกเลยแล้วกัน โอเค บาย
You taste good like soul food. Parked up outside in the old school. The new me back with the O U. A dog always find his way back home, and it's so true. Later on, fall through and pop one. You know the motto, smoke something, drink something, pop one. Got your hand on my Glock while your ass ride shotgun. High, high stakes, risk it every day. Ride around, around. I know fucking ugly niggas just not.